โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 สายบางปะอิน นครราชสีมา ในรอบเดือนธันวาคม 2565 ยังคงเดินหน้าในส่วนของการก่อสร้างงานโยธา พื้นที่อำเภอแก่งคอย และอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ในขณะที่บางสัญญาอยู่ระหว่างรองงบประมาณ เนื่องจากมีการปรับรูปแบบการก่อสร้าง ส่วนการก่อสร้างงานระบบที่ประกอบด้วยการก่อสร้างด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง ระบบเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง และองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าดำเนินงานครบทั้ง 9 ด่าน นอกจากนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 กระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวง ได้เปิดใช้ชั่วคราวทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 สายบางปะอิน นครราชสีมา ช่วงปากช่อง สีคิ้ว ขามทะเลสอ ระยะทาง 64 กิโลเมตร เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ และแบ่งเบาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ โดยจัดการจราจรดังนี้ การเดินทางขาออกจากกรุงเทพระหว่างวันที่ 29-31 ธันวาคม 2565 จุดเข้า มอเตอร์เวย์หมายเลข 6 บริเวณทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ กิโลเมตร 65 ใกล้ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์เปิดใช้ช่องจราจรด้านขวาทางจำนวน 2 ช่องเท่านั้น ส่วนด้านซ้ายทางสงวนไว้ใช้สำหรับกรณีฉุกเฉิน จุดออกที่ 1 มอเตอร์เวย์หมายเลข 6 บริเวณทางหลวงหมายเลข 201 กิโลเมตร 5+500 บ้านหนองรี ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา จุดออกที่ 2 มอเตอร์เวย์หมายเลข 6 บริเวณทางหลวงหมายเลข 2068 กิโลเมตร 8+607 บ้านพวงพยอม ตำบลขามทะเลสอ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา การเดินทางขาเข้ากรุงเทพระหว่างวันที่ 1-4 มกราคม 2566 จัดการจราจรทิศทางเดียวเช่นกันกับขาออก จุดเข้าที่ 1 มอเตอร์เวย์หมายเลข 6 บริเวณทางหลวงหมายเลข 2068 กิโลเมตร 8+607 บ้านพวงพยอม ตำบลขามทะเลสอ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา จุดเข้าที่ 2 มอเตอร์เวย์หมายเลข 6 บริเวณทางหลวงหมายเลข 201 กิโลเมตร 5+500 บ้านหนองรี ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา จุดออก มอเตอร์เวย์หมายเลข 6 บริเวณทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ กิโลเมตร 65 ใกล้ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ สำหรับรถที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 ช่วงเปิดใช้ชั่วคราว เทศกาลปีใหม่ 2566 คือรถยนต์ส่วนบุคคล 4 ล้อเท่านั้น จำกัดความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และไม่อนุญาตให้จอดรถเพื่อถ่ายภาพบนเส้นทาง โดยช่วงเปิดใช้ชั่วคราวทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 สายบางปะอิน นครราชสีมา ช่วงปากช่อง สีคิ้ว ขามทะเลสอ ระยะทาง 64 กิโลเมตร กรมทางหลวงได้จัดเตรียมห้องสุขาเคลื่อนที่ เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้ใช้ทาง นอกจากเป็นเส้นทางที่มีความสวยงามแล้ว ทางหลวงพิเศษสายนี้นับเป็นเส้นทางที่จะช่วยแบ่งเบาการจราจรบนทางหลวงสายหลักทำให้ประชาชนเดินทางด้วยความสะดวก รวดเร็วและปลอดภัย ตลอดเทศกาลปีใหม่ 2566